โอเค
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ทั้งหลายที่ ให้เกียรติรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ หรือว่าวัดน้ำตก เกล็ดยาภูมิปัญญาเป็นเกล็ดยาหมอพื้นบ้านสมุนไพรไทย ซึ่ง หลวงปู่ท่านได้ นำเกล็ดยา มาเผยแผ่ ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้าน อาตมาก็ได้นำมาถ่ายทอด แล้วก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง อยู่ทางบ้าน ก็ไม่ได้พบกัน2 คืน นะโยมสถาพรโยมเอก โยมเค อา แล้วโยมมโนราโยมสายฝนโยมเตือนใจ ก็เจริญพรทุกท่านธัญญารัตน์พื้นดอนเข่ง พีโอ
ป๊อป
ป๊อป
อมรรัตน์
โยมอมรรัตน์เจริญพรโยมวันใหม่เจริญพร เอาเห็นหน้ามอบี
ไปกัน
โลเห็นหน้ามอบีเลย โยมเฉลียวอินเขียวเจริญพรทุกๆคนทุกท่าน นะคืนนี้ก็ มาพบกันโยมยุ้ยเจริญพร นะ คืนนี้เราได้น้อมนำสาระดีๆแล้วก็ได้ มาจัดรายการในห้องประชุม ที่อาคารโรงพยาบาลหลังใหม่ นะในห้องนี้มีเครื่องเสียงพร้อม เสียงทางบ้านเป็นไงบ้างโยมชัดเจนไหมโยมชื่นใจวงมณีโยมสมศรีโยมเกษมจะเจริญพรเพ็ญสุวรรณจะเจริญพร นะคืนนี้เราจะน้อมนำสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรที่มีชื่อว่า รากหญ้าคา รากหญ้าคา หรือว่าหญ้าคา นะมีรสหวานแต่ล้นหลามด้วยประโยชน์และคุณประโยชน์ในค่ำคืนนี้เราจะมาเรียนรู้ โยมเชิญชื่นสุภาวดีกัลยาปทุม ลดาวันรังสฤษดิ์แล้วก็ อะไรนี่พิสิทธิ์
พิเศษครับ
จำได้นะพิสิทธิ์เลย รากหญ้าคา ถามโยมไปก่อนว่าที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ในค่ำคืนนี้เนี่ย ที่ชมกันทุกวันทุกคืนบางคืนก็ได้ทำบางคืนก็ไม่ได้ทำแล้วแต่ภารกิจ ถามที่ว่าโยมมีความสนใจเรื่องยาจึงได้มาร่วมกลุ่ม รับชมรับฟังสาระดีๆทำมาก็เป็นเกือบเป็นปีแล้วนะโยมแต่ว่า น้อมนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านก็คือการใช้ยาสมุนไพร นะ โยมรู้จักหญ้าคาดีถามโยมก่อนว่าโยมคิดว่าหญ้าคามีประโยชน์เนี่ยกับการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้าง นะ หญ้าคา โยมคิดว่านี่ไม่ใช่ตะไคร้นะจ๊ะโยมหญ้าคา หญ้าคานี่มีอยู่ทั่วประเทศของประเทศไทย ในประเทศจีนเขาใช้หญ้าคาเป็นยาบำรุงกำลังนะโยม ถือว่าเป็นยอดยาดีของประเทศจีนเลยใช้เป็นยอดยาบำรุงกำลังฟื้นหลังอาการไข้แล้วอย่างดี นะ หญ้าคานี่มีประโยชน์เยอะแต่อยากทราบก่อนว่าโยมเนี่ยใช้หญ้าคาทำอะไร เจริญโยม พระเจริญพรโยมมนโยมสุชาติ แล้วใครอีก วิไลพรตุลูกตาลกันนิกาเจริญพร KN เจริญพร HI HN เจริญพร อ่านไม่ออกถ้าอ่านออกก็จะอ่านยะโสเสร็จภารกิจยังอ่ะ เจี๊ยบชีวจิตเจี๊ยบอย่างนี้ค่ะ หญ้าคา ถามก่อนว่า โยมเอาหญ้าคาไปทำอะไรได้บ้างคนละหนึ่งคำตอบ ถามโยมที่อยู่ข้างบ้านก่อนว่าหญ้าคา โยมใช้หญ้าคาไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้บ้างตอบมาก่อนหนึ่งคำตอบ ตอบเลยโยมมืด ตอบด้วยหญ้าคามีประโยชน์อย่างไรหญ้าคาโยมมืดธนวันตอบด้วย โยมจอยตอบด้วย โยมอุทัยตอบด้วยหญ้าคามีประโยชน์อย่างไรคนละหนึ่งคำ ตอบ ตอบเลย วิทวัฒน์หญ้าคามีประโยชน์อย่างไรโยมระดาวัน โยมพี่ระดาวัน หญ้าคามีประโยชน์ยังไงอาเป็ดหญ้าคามีประโยชน์ยังไงตอบเลยตอบเลยอย่าช้าเดี๋ยวมืด นะ เดี๋ยวเมื่อตอบเสร็จแล้วเรา จินตนาหญ้าคามีประโยชน์ยังไงคะหญ้าคามีประโยชน์ยังไงคะ หนูรู้จักหญ้าคาทุกคนหญ้าคา รู้จักดี แต่ว่าเราจะมาต่อยอด คำว่าต่อยอดคือต่อยอดจากองค์ความรู้ของโยมว่าถ้าเรามีหญ้าคาแล้วเราเจ็บไข้ได้ป่วยจะทำไงเพราะหญ้าคามีอยู่ทุกสวน มีทุกพื้นที่ของประเทศไทย นะขับปัสสาวะตอบมาหนึ่งคนแล้ว เวลาคนตายเอาไปแขวนหน้าบ้านไอ้ยาขอบคุณมากโยมนิพารัตนบุรีมโนรัตน์ ได้มาแล้วสองคำตอบ นะ ใครไม่รู้จักหญ้าคามั่งโยมอ้อยตอบมาด้วยตาลเอี้ยมหญ้าคามีประโยชน์ยังไง ต่อไปนะคะ รากหญ้าคาใช้รักษาไข้ทับฤดูขอบคุณมากเลยโยม PH อะไรนี่
พงพัชรา
พงพัชราขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่ ช่วยแชร์ความรู้กันนะคะ ธนวันยังไม่ตอบเลยเลือดทำยังไม่ตอบเลยหญ้าคามีประโยชน์ยังไงบ้าง นะช่วยกัน เรามาเรียนรู้ขับปัสสาวะขับปัสสาวะขอบคุณมากโยมอุทัยกินข้าวแล้วนะทุกคนนะคะธนพรสวัสดีหญ้าคามีประโยชน์ไงคะช่วยตอบด้วย59คน ดูแล้วถ้ามีประโยชน์ก็แชร์นะจ๊ะรักลูกที่สุดขอบคุณจ้าที่รัก ลูกที่สุด ไปบุญนครสวรรค์หญ้าคามีประโยชน์ยังไง รักลูกที่สุดหญ้าคามีประโยชน์ยังไงครับสวัสดีครับท่านพระสมุเจษดาครับเจ้าวาดวัดหัวกรูดครับชุมพร ครับไปเยี่ยมเยียนได้นะครับท่านสร้างศาลามณฑปของหลวงพ่อสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับท่านสมุเจษดาครับคืนนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้หญ้าคากัน สุพรรณีใจมูลเจริญพรหญ้าคามีเป็นยังไง R A เดี๋ยว อะไรนี้
ไพบูลย์
ไพบูลย์
รัตนา
รัตนา สุภาวดีตอบว่าฟื้นฟูไตตับค่ะ รักลูกที่สุดหญ้าคามีประโยชน์ยังไง ตอบมาหนึ่งข้อ นะจ๊ะ เอาแล้วนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเมื่อโยมตอบมาแล้วนะครับทีนี้เราก็ได้มาเรียนรู้เตรียมสมุดปากกาพร้อมที่จะได้ รับชมรับฟังและก็จดสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้หญ้าคาเนี่ยหนึ่ง นะจ๊ะ หญ้าคา ช่วยฟื้นฟูกำลัง ท่านมหาพานิชสวัสดีครับเจนจิรากันที่ว้าวเจริญพรโยมสารัตเจริญพรคุณนารีเจริญพรเสียงกล้องครับท่าน เสียงกล้องใช่ไหม
ครับ
ต้องเปิดประตูนู้นนะเดี๋ยวเปิดประตูเสียงกล้องมากใช่ไหม แก้ร้อนในเปิดประตูมองไม่นี่เปิดประตูนี่ จะเปิดประตูให้เสียงออก มันอยู่ในห้องประชุมก็อย่างนี้แหละโยม แก้ร้อนใน นะเสียงมันกล้องขอบคุณมากเลยท่าน มหาพานิช โยมสุพจน์เจริญพร ตอบด้วยยาคามีประโยชน์จันจิราวันตาเจริญพร เอาเลยนะคะในงานสาธารณสุขฐานสอนร้องคือแก้ร้อนในไอยาคนนี้ตอบดีมากเป็นยากับปัสสาวะ EVE อะไรนี่
อีฟอีฟครับ
E นะจ๊ะ สรรพยาคามีประโยชน์ช่วยฟื้นฟูกำลังและจะทำยังไงอ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าหญ้าคามีประโยชน์ในการฟื้นฟูกำลังหลังค่ายและเราจะมีวิธีทำยังไง เดี๋ยวพบกับคำตอบ สองหญ้าคาช่วยรักษาความดันโลหิตสูง แล้วเราจะใช้ส่วนไหนอ่ะ นี่คือคำถามและคำตอบที่จะต้องหา หญ้าคา ดอกของหญ้าคากินเป็นยาสงบระงับประสาทนี่คือดอกของหญ้าคา หญ้าคา สามารถรักษาตามขโมยเด็กได้ ใช้รากของมัน หญ้าคาช่วยแก้โรคมะเร็งคอได้ มีประโยชน์ยังไงขอบคุณมากโยมทุกคนทุกท่านสัญญาณชัดขัดข้องทั้งภาพและเสียงครับหลวงพ่อวันใหม่ สัญญาณขัด ไม่ทราบว่าญาติโยมที่อยู่ทางบ้านสัญญาณขัดข้องไหมช่วยตอบด้วยนะ โยมวันใหม่นาพยาบอกว่าสัญญาณขัดข้องขอบคุณมากเลยที่เสนอแนะมาชัดถ้อยชัดคำทุกสัดส่วนนะจ๊ะโยม นะ สัญญาณขัดข้อง ท่านสามารถรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดได้ในช่องทาง 1 Facebook พระมหาขวัญชัย 2 วัดน้ำตกวัดคีรีวงศ์และก็เพจวัดคีรีวงศ์และกรุณากดเข้าไปติดตามใน YouTube วัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรให้ด้วยกรุณาช่วยกดติดตามด้วยนะจ๊ะโยมสัญญาณขัดข้องทั้งภาพและเสียงครับหลวงพ่อ วันดีเจริญพรต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ การ รักษาอาการ 1 ชัดนะจ๊ะเจริญพรโยมอีฟ แก้มะเร็งลำไส้ค่ะขอบคุณมากจอย ใครที่มีอาการ ร้อนในดับกระหายร้อนใน ก็มีอาการร้อนในกระหายน้ำนะวิธีการใช้คือ 1ให้เอารากหญ้าคามา เนี่ย รากหญ้าคามีรสหวานกลมกล่อม ใครที่มีอาการร้อนใน กระหายน้ำ ให้ใช้รากหญ้าคาสดๆหนัก30กรัม หนัก30กรัมนะ เจริญพรโยมบิวตี้ นะ เอารากหญ้าคาสดๆไปขุดตามข้างบ้านเราเพราะหญ้าคาเยอะแยะหมดนะคนโบราณก็ใช้หญ้าคาเป็น มุงหลังคาบ้านก็ได้สมัยโบราณ คืนนี้ใช้รากหญ้าคาหนัก30กรัม ต้มน้ำ1ลิตรให้เดือด ต้มน้ำ1ลิตรให้เดือด รับประทาน น้ำเมื่อเดือดแล้วก็ประมาณสัก20นาทีมันก็เดือดแล้วเมื่อเดือดแล้วขั้นตอนต่อไปโยมต้องกรองเอาแต่น้ำให้สะอาด หลังจากนั้นก็ รับประทานก่อนอาหารเช้า1แก้วกาแฟ ก่อนอาหารเย็น1แก้วกาแฟ ประมาณ 3-7 วันอาการที่มีปัญหาเรื่องร้อนใน นะ ก็จะหายตามปกติ น้ำที่เหลือให้อุ่นถ้าหมดแล้วกรุณาต้มใหม่ นะจ๊ะ ให้กินได้3วัน7วันถ้าไม่ถึง3วันก็ทำใหม่เหมือนเดิมคือหนัก30กรัม น้ำ1ลิตรต้มให้เดือดสำหรับ อาการคล้ายถูกบล็อกอีกใช่ไหม หนัก30 กรัมนะจ๊ะโยมน้ำ1 ลิตรต้องไม่เดือดและรับประทานก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็นสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการร้อนในดับกระหาย คลายร้อนได้อย่างดีนี่คือเกล็ดยาที่หนึ่งนะจ๊ะ เกล็ดยาที่หนึ่ง ต่อไป ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะขัด มีปัญหาเกี่ยวกับนิ่วในท่อในถุงน้ำดี พูดง่ายๆ เอาประเด็นสำคัญที่สุดก็คือใครที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะขัดข้อง มีปัญหาเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีมีปัญหาเรื่องหมวกกรวยไตมีปัญหาเรื่องไต นะจ๊ะโยมอนันต์เกียรติสิริวันใหม่แล้วโยมวียู
หยุดหยุด
ยุทธ ได้หนังควายได้หนังควายเผือกหรือยัง นะจ๊ะใครที่มีหนังควายเผือกอยู่ที่บ้านขอความอนุเคราะห์นะจ๊ะอยากได้มาต้มยานะจ๊ะโยม ใครที่มีอาการ ปัสสาวะ ขัดกับปีกับปอยมีปัญหาเรื่องหมวกกรวยไตมีปัญหาเรื่องนิ่ววิธีการใช้นะจ๊ะ เอารากหญ้าคา หนักครึ่งกิโล แห้งก็ได้สดก็ได้ ไปขุดมาตัดแต่รากของมัน หนัก500 กรัมหรือครึ่งกิโล นะจ๊ะนำมาล้างให้สะอาด หลังจากนั้น ต้มน้ำ2 ลิตรให้เดือดต้ม15 นาทีนะโยม นำน้ำมา2 ลิตรต้มให้เดือดประมาณ10 นาที เมื่อเดือดแล้วยกลงมา เมื่อเดือด ให้ยกลงมากรองออกจากน้ำหมายเหตุ ห้ามต้มเกิน15 นาทีเพราะจะทำให้รสยาและสรรพคุณยาเจือจางลงเยอะอาจารย์ หลังจากนั้น ให้กิน วันละ3 เวลา เช้าเที่ยงเย็น ก่อนอาหาร1 แก้วกาแฟ สรรพคุณช่วยบรรเทาเกี่ยวกับปัสสาวะขัดหมวกกรวยไต กรวยไตอักเสบหรือเป็นนิ่วนะจ๊ะ ย้ำว่า บรรเทาเกี่ยวกับปัสสาวะขัด กับปิดกับปอยมีปัญหาเรื่องท่อปัสสาวะ นะจ๊ะ50ใช้โดยการใช้ครึ่งกิโลถึง500 กรัมต่อน้ำ2 ลิตร ต้ม10 นาทีก็เดือดแล้วยกลงมาถ้าต้มนานสรรพคุณยาจะหมดนะโยมจ้ะยุวดีสังจาดาเจริญพรนิชาภาเจริญพร เอสยูเจริญพร
สุทิสา
มุทิสา
สุทิสา
สุทิสา
กนกคำ
โยมที่เขียนภาษาอังกฤษกรุณาเขียนภาษาไทยไว้ข้างใต้ด้วยนะจ๊ะพระอ่านไม่ออก ได้ไปแล้วนะแก่ที่สอง
รากต้องตำก่อนต้มไหมครับ
ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดเรียบร้อยก็หั่นก่อนนะโยมหั่น ให้เรียบร้อย ฝาให้เรียบร้อยก็ได้ แล้วก็นำไปต้ม10 นาที นะ แล้วก็กรองแต่น้ำมันจะสรรพคุณยาจะ 100% แล้วถ้าต้มมากกว่านั้นอ่ะถ้าต้มมากกว่านั้นสรรพคุณยาจะลดน้อยถอยลง โอเคน้ำที่เหลือให้อุ่นพอไฟร้อนๆตั้งไฟพอน้ำร้อนแล้วยกลงนะคะที่อุ่นมาเหตุ ต่อไปนะคะ ใครที่มีอาการ ช้ำใน อาเจียนออกเป็นเลือด นะจ๊ะ ใครที่มีอาการช้ำในและอาเจียนออกเป็นเลือดนะจ๊ะ ใครที่มีอาการช้ำในหรืออาเจียนออกเป็นเลือดให้ใช้รากหญ้าคา ให้ใช้รากหญ้าคาสด30 กรัมชั่งเอา30 กรัมหรือแห้งก็ได้ หรือแห้งก็ได้2ใช้ใบบัวบก15 กรัมสด เมื่อได้ทั้งสองอย่างแล้วก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นบางๆหั่นบางๆนะนำมาต้มกับน้ำ1 ลิตร ประมาณ15 นาทีหมายเหตุให้ต้ม15 นาทีแล้วยกลงมากรองเอาแต่น้ำไว้ ให้รับประทาน ครั้งละ1 แก้วกาแฟ บรรเทาอาการ แก้ช้ำในแก้อาเจียนออกเป็นเลือด แก้อาเจียนออกเป็นเลือดแก้ช้ำใน นะน้ำที่เหลือให้อุ่นไว้ประมาณ7 วัน อาการก็จะดีขึ้นเยอะแต่ถ้าน้ำหมดก่อนให้ทำใหม่เหมือนดังเดิมคือใช้รากหญ้าคา30 กรัมสดก็ได้แห้งก็ได้ใบบัวบกหรือผักแว่น15 กรัม ต่อน้ำ1 ลิตรต้มประมาณ15 นาทีแล้วกรองเอาแต่น้ำไว้นะจ๊ะโยมเข้าใจนะสัญญาณติดติดขัด โดนสกัดดาวรุ่งเลยนะโยมสัญญาณติดติดขัดนะอาจจะโดนสกัดดาวรุ่งนะโยมนี่คือเกร็ดยาที่3ในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน การใช้ยาในครัวเรือนรอบรั้วครัวบ้านของเรา เน้นถึงวิธีการใช้ให้เกิดประโยชน์ ทราบถึงวิธีการเอาสัดส่วนของสมุนไพรเช่นหญ้าคาควรจะใช้รากควรจะใช้ต้นควรจะใช้ดอกแก้อะไรวิธีการกินวิธีการทำอย่างไรข้อดีข้อเสียเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่ญาติโยมถามว่า จำเป็นไหมจำเป็นโยมแต่ว่าจะ ใช้หรือไม่ใช้นั้นค่อยว่ากันอีกแต่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ยาอย่างถูกต้อง นี่คือเป็นสาเหตุที่อาตมาต้องออกมาเพื่อจะ ร่วมกันถ่ายทอดและก็เรียนรู้แชร์ประสบการณ์แชร์ความคิด แชร์ภูมิปัญญาของชาติอันเป็นสมบัติของญาติโยมทุกๆคนที่รับชมรับฟังอยู่นะจ๊ะโยมโยมเจริญพรโยมมานะโยมเอกน้ำเพชร
ช้ำในอาเจียนเป็นเลือด
กี่เวลา
กินกี่ครั้งต่อหนึ่งวัน
กินวันละหนึ่งครั้งช้ำในอาเจียนเป็นเลือดกินวันละหนึ่งครั้งตอนท้องว่าง นะ กินวันละหนึ่งครั้งตอนท้องว่างนะจ๊ะโยม กินต่อไปแกะต่อไปนะจ๊ะ วิธีการต่อไปนะจ๊ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เหนื่อยอ่อนเพลีย นะจ๊ะเหนื่อยเพลีย ไม่มีกำลังเพลียรู้สึกเพลีย ไม่กระปี้กระเป๋าเลยรู้สึกอ่อนล้า เหนื่อยเพลียไม่กระฉับกระเฉง ทำยังไงล่ะ วิธีการทำก็คือ ใช้ รากสดๆของ ใช้รากเลยนะ ของหญ้าคาเนี่ยรากของมันโยมอาตมาจะให้โยมดูเนี่ยรากของมัน นะ รากหญ้าคานี่เขาทำน้ำตาลทศกรนะโยมเนี่ยรากของมันของหญ้าคา ใครที่มีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียเมื่อยเหนื่อยอ่อนเพลียล้ากำลังไม่ก็มีกำลัง ให้นำรากหญ้าคาสดๆนะย้ำว่าเอาสดๆมา100 กรัมล้างให้สะอาด100 กรัมล้างให้สะอาดนำไปต้มกับน้ำ1 ลิตรประมาณ10 นาที แล้วยกลงมากรองเอาแต่น้ำให้รับประทาน2 เวลาก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น น้ำที่เหลือให้อุ่นไว้ จะช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียฟื้นฟูกำลังได้อย่างดีชะงักนักเล นี่คือปรัชญาของคนโบราณ ที่เขาจดไว้เป็นตำรา แล้วเราในฐานะที่เป็นลูกหลานไม่เคยทราบเลยว่าหญ้าคานอกจากพามามุงหลังคาบ้านแล้ว พามาเป็น วัชพืชต่างๆแล้วบางคนดูถูกหญ้าคาแค่ตัดทิ้งถอนทิ้งแต่หญ้าคานี่ขนาดฉีดยายังไม่ตายโยมตัดหญ้ายิ่งตัดหญ้ายิ่ง ตัดยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราขุดรากถอนโคนมาสรรพคุณของมันชะงักนักเลยนะจ๊ะญาติโยมสาธุทั้งหลาย โยมท่านเนตรเจริญพรโยม G J A
เจ
E นะ
เจ
J โยมสมัยคุณจิรพันธ์จ้ะเจริญพรทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ นี่คือเกล็ดที่4ที่5แล้ว ต่อไป ใครที่มีปัญหาเกล็ดสุดท้ายนะจ๊ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตสูง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตสูง แล้วทำยังไงล่ะ ก็โดยการไปหา รากหญ้าคาที่อยู่ข้างบ้าน เอาที่เขาไม่ฉีดยานะโยมเน้นเรื่องความสะอาดเน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลัก เราไปหารากหญ้าคามา ล้างให้สะอาดนะ เอามาทำอะไรเอามาต้มเพื่อรักษาความดันโลหิตสูงเพราะบางคนอาจจะ กินยามาหลายขนาดหลายยี่ห้อแล้วไม่หายลองดูสิ หลังจากได้ดูไลฟ์สดแล้วลองดูสิ รากหญ้าคานี่เขาว่าไว้อย่างนั้นอย่างนี้นี่ทำอย่างนั้นหนักอย่างนั้นหนักอย่างนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ เมื่อล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั่งให้ได้ประมาณ200กรัม อาจารย์ชั่งให้ได้200กรัม นะรากหญ้าคานะโยม ชั่งให้ได้200กรัม ต้มน้ำ 1,500 ซีซี ต้มน้ำ 1,500 ซีซีหรือ1 ลิตรครึ่ง ต้ม10 นาที เมื่อเดือดแล้ว กรองเอาต้ม10 นาทีนะกรองเอาแต่น้ำยกลงมากรองแต่น้ำไว้ รับประทาน ครั้งละแก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นสรรพคุณ จะช่วยรักษาความดันโลหิตสูง ช่วยรักษาความดันโลหิตสูง นี้เฉพาะรากหญ้าคา วิธีการใช้ก็รู้แล้ววิธีการต้มก็รู้แล้ววิธีการดื่มก็รู้แล้วน้ำที่เหลือก็รู้แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อโยมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรู้แล้ว เราก็จะรู้ว่าอ๋อ เราไม่เคยรู้เลยว่าหญ้าคามันมีประโยชน์มากขนาดนี้ เราแค่ทราบว่าหญ้าคาแก้นู่นแก้อะไรหลายอย่างแต่ต่อยอดจากความรู้ที่โยมรู้จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายว่า อ๋อ รากหญ้าคา นอกจากขับปัสสาวะนอกจากรักษาเมื่อยล้าแล้ว ยังสามารถรักษาความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะจ๊ะโยมนี่คือประโยชน์ของหญ้าคา นะเมื่อเราท่านทั้งหลาย ได้รับชมรับฟังแล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์พิจารณาว่า ควรจะแชร์ดีไหม ควรจะบอกคนอื่นดีไหม ให้ใช้ดุลยพินิจ ถ้าหากว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ควรบอกกล่าวควรแชร์ว่านี่นะ เธอลองเอารากหญ้าคาต้มกินสิ น้ำหนักเท่านี้นะกินอย่างนี้นะ ลองดูถามว่ารากหญ้าคาอันตรายไหมไม่อันตรายโยมแต่แค่เรา ไม่รู้ว่าใช้อย่างไร ใช้อย่างไรได้เอง นี่คือ เกร็ดยาของรากหญ้าคานะจ๊ะ พรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะ ถ้าสามารถทำบุญตักบาตรได้ที่อยู่ใกล้บ้านก็ เชิญชวนทุกท่านทำบุญตักบาตร วันนี้ก็ผู้ป่วยก็ติดก็เป็นหลักพัน นะดูเมื่อวานชูนเกือบหมื่นวันนี้ก็ 2,000 กว่า
แปดรวมในโรงพักด้วยก็7-8 พัน
รวมแล้วก็หลายพันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ด้วยความเป็นห่วง ช่วยดูแลสุขภาพกัน แล้วถามว่าแล้วเราจะเอาอะไรมาดูแลสุขภาพเราเป็นคนไทยมียาไทยอยู่ในครัวเรือนยาเป็นอาหารอาหารเป็นยา เอาหอมแดงสัก3 หัวมาทุบไปแบนต้มน้ำ3 แก้วให้เดือด กินดูแลสุขภาพป้องกัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้นี่คือเอาแบบง่ายๆหรือน้ำกระชาย เอากระชาย100 กรัมบวกน้ำ1 ลิตรมะนาว1 ผลเกลือเล็กน้อยแล้วก็นำไปปั่นบีบน้ำมะนาวด้วย เอาไปปั่นกับน้ำ1 ลิตรนั่นแหละแล้วก็กรองไว้แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็รับประทานวันละแก้วเป๊ก ก่อนอาหารเพื่อ ดูแลสุขภาพป้องกันหรือในกรณีที่ติดหรือเป็นผู้เสี่ยงสูงก็กินเช้าเย็น นะน้ำที่เหลือก็อุ่น เราต้องใส่กระชายและก็ต้องมีเกลือเป็นตัวคุมเพื่อไม่ให้เกิดโทษเพราะโทษเกิดจากกระชายใครก็ตามที่ทำน้ำกระชายกินอยู่โดยไม่ใส่เกลือต้องระมัดระวังนะโยมต้องใส่เกลือเล็กน้อยเพื่อ ไป กำจัด พิษร้ายที่อยู่ในกระชายให้มันเป็นคุณ <coughs> นะ ก็ขอเจริญพรญาติโยมแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ใส่บาตรเช้าพรุ่งนี้ตัวเลขมัน fake news ค่ะอันนี้
แฟกต์แปลว่าไม่จริงครับ
จ้ะ ก็ขอประชาสัมพันธ์ ก็คือเรื่อง การ จัดพิมพ์หนังสือเกร็ดยาภูมิปัญญา พุทธวิธีบำบัดโรคเล่มที่1ก็เสร็จไปแล้วนะ ตอนนี้เราทำมาถึงตอนที่253 54แล้ว100 ตอนเราพิมพ์1เล่ม พอครบ200 ตอนเราก็พิมพ์เล่มที่2พอครบ300 ตอนเราก็พิมพ์เล่มที่3พิมพ์เพื่อให้ญาติโยมได้เอาไปใช้เกิดประโยชน์มีที่มาที่ไปอย่างถูกต้องใช้อย่างไร ต้มอย่างไรกินยังไงเพราะฉะนั้นถ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทราบแล้วเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกกล่าว ทำมาก็นานแล้วแล้วก็โยมก็เป็นแฟนตัวยงแฟนเพจติดตามอยู่เป็นประจำก็ต้องขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล ขออำนาจคุณพระพุทธนะพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องรักษา ชาวบ้านประชาชนชาวไทยทุกคนให้ ผ่านพ้นวิกฤตภัยโรคร้ายในค่ำคืนนี้ และทุกๆวัน และก็ขอให้โควิดร้ายมันออกไปจากประเทศไทยเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติบ้านเมืองเราจะได้สงบสุขจากโรคร้าย ธุรกิจและ การค้าการขายจะได้ดีขึ้นจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนทุกใครทุกคนก็ตามที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านที่กักตัวอยู่ก็ดีที่อยู่ทางบ้านก็ดีจงมี ความสุขมีความเจริญ และมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์รู้จักหยิบยื่นยาสมุนไพรใช้ให้เกิดประโยชน์สืบสานภูมิปัญญาอย่างถูกต้องทำบุญกุศลด้วยการแจกจ่ายยาหรือแชร์ยาให้กับคนอื่นเป็นการช่วยเหลือและก็เรื่องที่สองเรื่องการจัดทำยาจินดาวาสนามณีก็จะเริ่มในการจัดทำพิธีกรรม ในวันที่6 พฤษภาคมนะจ๊ะโยม ก็ขอเจริญพรในค่ำคืนนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 1 ทุ่มถึงทุ่มครึ่งขอทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญขออำนาจคุณพระคุณพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องรักษาทุกคนทุกท่านเทอญ